กับไกด์ล้านนานะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ภายในอุทยานประวัติศาสตร์จังหวัดสุโขทัยครับ แล้วก็ ขับรถวนดูรอบๆนะครับ เมื่อกี้ผมแวะที่วัดมหาธาตุไปแล้ว ก็น่าจะเป็นไฮไลท์ของ การท่องเที่ยวภายใน อุทยานประวัติศาสตร์ที่สุโขทัยนี่นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นวัดแต่ละวัดนะครับ วัดค่อนข้างเยอะครับข้างในนี้ก็เนี่ยครับ อย่างตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับผม ก็สามารถขับรถเข้าไปเที่ยวชมได้นะครับ แล้วก็จอดได้เลยครับ แล้วก็เดินเข้าไปชมได้ นี่ครับบรรยากาศภายในร่มรื่นครับ ที่เราเห็นเยอะๆนี่เป็นต้นมะขามนะครับ ตรงนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับ